สำหรับคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยนะ เขามีเส้นทางของความร่ำรวยเนี่ยด้วยวาจา ไม่รู้เป็นไงคนเกิดในวันพุธนี่ จะทำอะไรที่มันเป็นการพูดการเจรจานะทำได้ดี มากกว่า คนที่เกิดในวันอื่นๆนะเอานี้ในบรรดา7วันเนี่ยคนเกิดวันพุธนะ มีวาทศิลป์ดีที่สุด แล้ววาทศิลป์นั้นไม่ใช่วาทศิลป์เปล่าๆนะเป็นคนมีหัวการค้าดีด้วย ถ้านับนะ คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า แล้วประสบความสำเร็จเนี่ยเกิดวันพุธเยอะนะ นี่ไม่นับรวมถึงอาชีพหลายๆอาชีพที่ใช้เสียงใช้คำพูดในการทำงานพิธีกร นักพูดนักข่าว รวมถึงนักร้อง เราลองไปดูประวัตินะนักร้อง ใช้เสียงได้ดีเกิดวันพุธเยอะนะ พิธีกรเก่งๆคนพูดเก่งๆเกิดวันพุธเยอะ พ่อค้าแม่ค้าที่มีหัวการค้าดีประสบความสำเร็จสูงเกิดวันพุธเยอะคล้ายๆกับว่า หัวการค้ามันอยู่ในสายเลือดเลย ทีนี้ เรามองเรื่องจุดแข็งแต่ก็ต้องระวังจุดอ่อนด้วย จุดอ่อนเกิดวันพุธนะ เวลาที่ใจร้อนเสียเปรียบพลาดพลั้งได้ง่าย อย่างถ้าเรามอง เขาชอบเจรจาค้าขายใช่ไหม เขามีทักษะในการหัวคิดธุรกิจใช่ไหม แต่พอใจร้อนนะ โกรธบ้าง ใจร้อนอยาก ให้มันเร็วบ้าง ปรากฏว่า เสียเงินสูญเงิน หรือบางทีมาในรูปแบบของการที่ได้น้อยกว่าที่ควรจะได้เนี่ยคนเกิดวันพุธต้องระวังตัวเองว่าอ๋อถ้าเรา มีความรู้สึกว่าเรายัง ใจไม่เย็นพออย่าเพิ่งตัดสินใจอันนี้คือข้อแนะนำ แล้วถ้าเจาะลึกเข้าไป คนเกิดวันพุธ ถ้าสมมตินะ ทำการทำงานที่มันถูกต้องตามทักษะของตัวเอง เช่นจับอาชีพถูก ถ้าเอาแบบตรงๆเกิดวันพุธเนี่ยนะ เป็นคนที่ทำงานขายในทุกรูปแบบเป็นเซลล์ หรือจะทำกิจการของตนเองคือทักษะการขายดีไง มันไม่จำเป็นต้องไปนั่งทำงานที่แบบว่า ได้เพียงเงินเดือนที่เท่ากันทุกเดือนนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะใช้คุณสมบัติที่เรามี ในการที่จะเพิ่มพูนรายได้ขึ้นมานะ แม้แต่คนเกิดวันพุธสมมติว่า เป็นพ่อบ้านแม่บ้าน เรา อยู่ที่บ้านเฉยๆก็จะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ดีโทษฐานที่เป็นคนฉลาดเมื่อวันพุธเนี่ยนะ ต่อให้ตัวเองไม่ได้ทำเองนะ ก็เป็นที่ปรึกษา เป็นกำลังใจ ให้กับคนรอบข้างได้ดี เพราะฉลาดคิดฉลาดพูดไง ดังนั้นถ้าถามว่าอยู่กับคนเกิดวันพุธแล้วข้อดีของเขาคือปรึกษาเขาให้มาก เรียนรู้จากเขาให้มาก แต่ถ้าเกิดคนเกิดวันพุธเนี่ยจะลงมือทำธุรกิจเองนะ หนึ่งนะ เราอะรับฟังคนรอบข้างบ้างสองอย่าตัดสินใจตอนใจร้อนแล้วสามให้รู้ว่าคุณสมบัติที่ดีของเราคือการพูด การเจรจา แล้วมีสิ่งหนึ่งที่คนเกิดวันพุธเนี่ยสามารถที่จะ เสริมทำให้ชีวิตของเราเนี่ยนะมันรุ่งมันพุ่งมันแรง ถึงขั้นสุดได้ก็คือ การที่เราเนี่ย เปิดรับพลังที่จะรับโชคลาภ เต็มเหนี่ยวเต็มที่เต็มสูตรคือการที่เรามียันมหาเศรษฐี ยันมหาเศรษฐีนั้นน่ะเปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือยันที่มีอักขระ ทางด้านโชคลาภเงินทอง แล้วมีชื่อเราลงไปในยัน อาจารย์ให้ดูหน้าตาเป็นแบบนี้ ยันมหาเศรษฐีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ คนที่มียันมหาเศรษฐีคนที่ส่งชื่อสกุลมาให้อาจารย์น่ะลงไปในแผ่นยัน นะแล้วอาจารย์น่ะก็จะเอามาสวด ให้ยันนี้ประจุลงไปในชื่อสกุลเราใส่กรอบทองสวยงามแบบนี้แล้วก็ส่งไปให้เราใครที่ได้ไปแล้วเอาไป ตั้งวางห้องพระหิ้งพระหัวนอน เอาไว้ในกิจการหรือไว้ที่บ้านของเราเอาไว้ที่เด่นสง่า ยันมหาเศรษฐีนี้จะเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองให้เข้ามาดังนั้นวันพุธหรือวันใดๆก็แล้วแต่นะ ที่มียันมหาเศรษฐีแบบนี้จะเป็นแหล่งในการดึงดูดเอาเงินเอาทองเอาโชคเอาลาภเข้ามานี่คือยันที่ทำให้ดวงชะตาเรื่องของการงานการเงิน พีคที่สุดดีที่สุด3ขั้นตอนนะจะมีเงินปลดหนี้ปลดสิน มีเงินมาตั้งตัวได้และร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีขอให้ได้ครอบครองยันมหาเศรษฐี